คุ้มค่าลงทุนที่จะศึกษานะในเรื่องการปฏิบัติหลักธรรม นะคุ้มค่าที่จะนะศึกษามหาจัตตาริมหาจัตตาริสกสูตร แล้วเกิดมาโยมนะชาตินี้นะ นะชาติปัจจุบันที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เป็นหนุ่มก็ดีเป็นสาวก็ดี เป็นคนแก่ก็ดีคนแก่เนี่ยโยมนะต้องเน้นนะแก่ๆเนี่ย จะทำไงนะมันแก่แล้ว นะ นี่รัฐบาลกำลังประกาศเนี่ยปีหน้านี่นะ เข้าสู่นะ โลกนะประเทศที่มีคนแก่มากที่สุดเนี่ย วัยผู้สูงวัยเนี่ยมาก นะปีหน้านี่เขาประกาศเป็นทางการเลยอยู่นะ เมืองไทยเนี่ยมีแต่คนแก่มาก นะ เป็นอันดับต้นๆของประเทศแล้วนะปีสากลไปแล้วอยู่นะที่มีคนแก่มากกว่าคนหนุ่มคนสาวอยู่นะ วัยเขาเรียกวัยนะวัย วัยใกล้ร่วง โยมใครอยู่ในวัยใกล้ร่วงโยม รัฐบาลเขาประกาศวันนี้ฟังข่าวอยู่เนี่ยก่อนออกอากาศ ปีหน้าเนี่ยมั้ง นะ เป็นวันวันคนแก่ นะทั่วประเทศเนี่ย นะไม่ใช่วันคนแก่เขาเรียกว่าวัยมันเข้ายุคของ นะคนแก่มีมากจะต้อง สร้างวัฒนธรรมใหม่ๆอะไรให้สำหรับคนแก่ ซึ่งคนหนุ่มคนสาวเริ่มลดน้อยถอยลง นะว่างั้นนะโยมเขาจะทำยังไงก็ยังไม่รู้นะโยม แต่ถ้าจะให้ดีโยมนะ จะเป็นวัยไหนก็ตามมาศึกษาธรรมะดีกว่า ศึกษามหาจตาริสกสูตร คนแก่แปดสิบปีก็บรรลุธรรมได้นะสมัยก่อนเนี่ย พระราธะเนี่ยแปดสิบปีนะโยมไปฟังธรรมพระเจ้าเนี่ย ไปถามพระเจ้าเรื่องการปฏิบัติเนี่ย พระเจ้าบอกนะบอกเรื่องนี้แหละมหาจตาริสกสูตรให้ฟังนี่แหละ แต่ท่านพูดอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง นะท่านพูดว่านะ ท่านพูดในลักษณะว่า นะ มรรคองค์แปดเนี่ยมีอยู่ในศาสนาใด นะ อริยธรรมพระเจ้าตั้งแต่โสดาถึงพระอรหันต์ก็มีอยู่นะ สงฆ์สงฆ์ สาวกอริยสาวกก็จะมีในศาสนานั้น คือศาสนาใดก็ตามอยู่นะถ้าประกาศมรรคองค์แปด ศาสนานั้นก็จะมีอริยบุคคล นะเนี่ยมหาจตาริสกสูตรนี่แหละแต่ท่านพูดอีกแนวหนึ่งนะ พูดถึงแนวว่านะไม่ไม่ว่าศาสนาใดก็ตามอยู่นะ ถ้าประกาศมรรคองค์แปดนะ อริยบุคคล ความเพียรหลุดพ้นจากกิเลส เป็นคนบริสุทธิ์เป็นคน เป็นอริยะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอยู่ทุกศาสนาแหละปฏิบัติให้มันถูกแล้วกัน นะทำกายทำวาจาพฤติกรรมทางกายวาจาการงานอาชีพมันสุจริต เป็นสัมมาทิฏฐินะเป็นสัมมากัมมันตะสัมมาชีววาจานะ นะ มรรคผลก็จะมีนะ คนเราจะเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ได้มรรคผลนิพพาน นะได้ความรู้ในทางธรรมเนี่ยนะ ตัดไว้เนี่ยแปดสิบปีนะโยมนะ นะยังมีสิทธิ์ที่จะนะ ฟังเทศน์ฟังธรรมมารู้เรื่อง นะ นะเข้าใจได้เข้าใจหลักธรรมได้แปดสิบปีเก้าสิบปีก็ฟังธรรมรู้เรื่อง นะ ฉันมหาจัตตาริสกสูตรนะโยม นะ นะเป็นเรื่องที่จะต้องวันนี้อาตมาก็แค่เพิ่งจะเริ่มกันแรกนะโยมนะ เอาหัวข้อธรรมที่พระเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ นะนำมาเสนอให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังกันโยมนะ มาได้ยินได้ฟังในตอนที่เสียงมันแม่ เสียงมันไม่น่านะ เสียงมันมันมันไม่มันไม่น่าจะมีอะไร กำลังใจอะไรเลย อาตมาก็เป็นลักษณะนี้ด้วยแหมเสียงยิ่งเป็นหวัดที่ไปกันใหญ่เลยทีนี้โยม นะเสียงมันก็เลยดูแหบแหบทุ้มๆเหมือนคนเป็นโรค คนเป็นโรคมาแสดงธรรมมันจะได้เรื่องไหมโยมน่าคิดเหมือนกันนะ คนเป็นโรคเป็นภัยเป็นป่วยมาแสดงธรรมธรรมะมันจะนะมันจะถึงใจไหมนะโยม บางทีไปฟังเทศฟังธรรมครูบาอาจารย์ก็ใส่เต็มที่นะเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะ เสียงดังฟังชัดนะชัดถ้อยชัดคำ นะมีลักษณะทั้งสติสมาธิมีทั้งกำลังมันเห็นชัดเจนอยู่นะ นะแต่ว่ามาฟังเทศฟังธรรมอาตมาวันนี้รู้สึกแหมหลวงพ่อจะไม่รอดเลยจะไปเนี่ย นะโยมต้องแยกโยมต้องแยกนะธรรมะก็ธรรมะโยมนะ กายเจ็บกายป่วยมันก็ต้องป่วยอยู่นะพระอรหันต์ก็ป่วยโยม อย่าไปว่าอะไรนะ พระพุทธเจ้าเรายังเจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะ เป็นพระอรหันต์ท่านก็ป่วยเป็น กายท่านป่วยนะโยมนะ แต่ใจท่านไม่ได้ป่วยนี่ ใจท่านมีความธรรมมีธรรมะเห็นธรรมะ ภาษาพระก็มีดวงตาเห็นธรรมเนี่ย โยม ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเห็นอะไรล่ะเห็นมหาจัตตาริสกสูตร เห็นไหมโยม นะ ชื่อยังจำไม่ได้ จะไปเห็นยังไงโยม มหาจัตตาริสกสูตรกับสูตรสูตรที่เรียกว่าสูตรเขาเรียกว่าน่ะ น่ะท่านพูดถึงเรื่องสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ นะปฏิบัติมรรคองค์เจ็ดนะปฏิบัติมรรคองค์เจ็ด นะถ้ามรรคองค์เจ็ดบริบูรณ์สัมมาสมาธิเกิดญาณก็เกิด ปัญญาที่เรียกว่าวิมุตติก็เกิดนะนะญาณปัญญานะวิมุตติก็เกิด นี่แหละคือดวงตาเห็นธรรมนะ นะดวงตาเห็นธรรมเนี่ยคนป่วยก็เห็นนะคนแก่ก็เห็น เด็กก็เห็นหนุ่มสาวก็เห็นสมัยก่อนนะเด็กก็เห็นเจ็ดขวบก็เห็นแล้ว เด็กด้วยนะโยมที่สาขาเนี่ยไม่ใช่นักบวชด้วยเจ็ดขวบเองเด็กเห็นแล้ว ลาหุนนะลาหุน ซึ่งเป็น โอรสของเจ้าชายทิฏฐะ บวชเมื่ออายุเจ็ดขวบเนี่ย สามเณรสังกิจจะสามเณรสุธรรมะ นะพวกนี้เจ็ดขวบเท่านั้นนะ เจ็ดขวบก็มีดวงตาเห็นธรรมแล้ว อย่าว่าจะเจ็ดขวบหรือแปดสิบขวบเขาก็มีดวงตาเห็นธรรมเหมือนลาทะ พราหมณ์ที่ทูลถามปัญหาพุทธเจ้า ตอนที่ท่านปรินิพพานนะ ท่านก็เห็นธรรมแล้ว นะ แปดสิบปีก็รู้จักนะ เจ็ดขวบก็รู้จักนะแต่ห้าขวบนี่ไม่มีในตำรา นะไม่มีตำรา ในตำราทางพุทธศาสนาในระดับเจ็ดขวบเนี่ย ไล่กาไล่ไก่ได้เขาว่ากันนะสามารถฟังเทศฟังธรรมรู้เรื่องเลยโยม ฉะนั้นการฟังเทศฟังธรรมมันจึงเป็นเรื่องสำคัญเลยนะ ให้ฟังไว้ ยิ่งฟังธรรมที่เป็นธรรมด้วยอ่ะโอ้โหโยมยิ่งสำคัญนะนะ นะฟังธรรมให้มันเป็นธรรมธรรมเพื่อการชำระกิเลสชำระจิตจากบาป นะ พอมีดวงตาเห็นธรรมดวงตาเห็นธรรมมันจะชำระบาปนะโยมนะ มันชำระบาปนะฉะนั้นธรรมะที่ชำระบาปเนี่ยควรจะฟัง แต่ธรรมะถ้าไม่ชำระบาปแล้วโอ้โหโยมไหม แหม อาตมาก็ พูดธรรมะอะไรกันอย่างนะธรรมะไม่ชำระบาปมันก็ยังเป็นหนี้นะโยม ก็มันยังเป็นบาปเหมือนเป็นหนี้ นะฟังธรรมนี่ยังเป็นหนี้อยู่ว่า